สวัสดีจ้าอ่าวันนี้นะคะพี่เก๋ก็มามาคุยเรื่องกาแฟนะคะ กาแฟนี่คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่คือเห็นไหมคะ คือว่ากาแฟนี่มีช่วยได้ทุกอย่างที่ที่พี่เก๋ก็อ่าลองทานกาแฟทดลองแล้วนะทุกที่อ่าที่เขาว่ากาแฟนี้ทำไมถึงได้ผลมันเป็นบริษัทเซอร์ตานะคะเห็นไหมคะนะคะ เป็นลักษณะนี้คือซองอย่างนี้นะคะ อ่าทำไมเป็นสีดำ คือกาแฟเนี่ยมันเป็นมันมันมีรสชาติมันมีหลาย หวาน ขมแล้วก็อะไรอีกแค่นิดหน่อยแต่จริงๆแล้วมันรวมกันได้แล้ว แล้วก็ พอดีพอดีด้วย แล้วก็ช่วยอ่ากาแฟนี่ช่วยได้คือ คือในสมองนะคะนะคะ สมองอาการกิวมันเจ็บชิวสมองอะไรที่การปวดนะคะ ไม่ว่าที่ ที่ทุกคน เวลาเกี่ยวกับสมองด้วย ต่อมาช่วยอะไรได้คือดวงตานะคะ ดวงตานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตาที่มองเห็นเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็อ่า คือสายตามันมีตาต้อ ตาอักเสบ ตามัว แล้วก็สายตา สายตาที่สายตายาว สายตา สั้นนะคะอืม แล้วทุกอย่างที่พี่เก๋เอ่ยทั้งหมดเนี่ยคือช่วยได้คือกาแฟเนี่ย ช่วยได้คือบำรุง สมองและบำรุงสายตาด้วยทำให้ อ่าตาสายตากินแล้วมันจะได้แบบพอดีพอดีเลยรสชาติเนี่ยพอดีพอดีคนจะชอบนะคะ ที่มีน้องคนหนึ่งอ่า คือเข้ามาซื้อกับพี่เก๋นะคะพี่เก๋ขอบคุณที่น้องคนนั้นด้วย แต่ว่าเขาอุดหนุนพี่เก๋ไม่ว่าน้องอีกคนหนึ่งและเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนพิการด้วยที่เขาซื้ออุดหนุนพี่เก๋เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือเป็น ทำให้พี่เก๋มีลำรุง อ่า อาหารเสริมที่มันมีลำรุงที่พี่เก๋น่ะแล้วน้องคนที่คนซื้ออุดหนุนน่ะมันก็ลำรุงอาหารเช่นเดียวกันลำรุงเสริมอาหารกาแฟนะคะเป็นอย่างนี้มันมีช่วยรักษาสมองสายตาทุกอย่างที่พี่เก๋เอ่ยทั้งหมดแล้วที่น้องมาซื้ออุดหนุนเพราะอะไร ไม่ว่าน้องเป็น คนอื่นหรือเป็นใครก็แล้วแต่และอย่างหนึ่งพี่เก๋เขาไปหาคนด้วย เพราะว่าพี่เก๋ไปเอาสินค้านี้ไปเขาให้เขาเห็น แล้วก็กาแฟนี้ราคาก็ถูกเหมือนกันนะ ถูกมากเลย แต่ว่า ก็ ไม่ต่ำสามร้อยไม่ต่ำไม่ต่ำสามร้อย นะ แต่ว่าเขาจะเอาขึ้นขึ้นสามร้อยกันแล้วกันสมมตินะอันสมมตินะ ถ้าคนซื้อไหวมากไหวบางคนบางคนมี อ่าเรียกเรียกร้องแบบแบบแบบ คือปฏิเสธนะครับ แบบว่า โต้โต้แย้งกับพี่เก๋พี่เก๋ก็เลยว่าโอ้เข้าใจความโต้ของพี่เก๋เขาพูดว่าอะไรอย่างที่ที่เขาบอกว่าทำไมอย่างนี้อย่างนี้ทำไมแฟนอย่างนั้นแพงอย่างนี้อย่างนั้นพี่เก๋เข้าใจนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่พี่เก๋ที่เอ่ยเลื่อนกรุ๊ป กรุ๊ป O A M A M สี่กรุ๊ปนะคะที่ เนี่ยแหละที่พี่เก๋มาพูดสินค้านะคะอธิบายแล้วก็ที่ทุก ที่ทุกคนดูคลิปแล้วที่ที่พี่เก๋ อธิบายนะอธิบาย สาธิตสาธิตให้สาธิตอะไรให้เขาดูตัวอย่างเนี่ยเรื่อง กรุ๊ปเนี่ย กรุ๊ปสี่กรุ๊ปนะที่ที่ใช้แก้วชงอย่างนั้นแหละ นะทุกคนไปดูติดตามที่สองข้อ ค่ะถ้าอยากสนใจกาแฟ ก็มาติดตามพี่เก๋ได้นะคะก็ช่วยติด ช่วยหนุนเมตตาให้พี่เก๋ด้วยเพราะพี่เก๋อยากจะ อยากจะขายด้วย ถ้าบริษัทเชอตาเห็นในคลิปวิดีโอที่พี่เก๋พูดทั้งหมดนี้เขาจะสนับสนุนให้พี่เก๋ได้พี่เก๋ยินดี พี่เก๋อยากอยากให้ทุกท่านได้ลองทานคนเราไม่ลองไม่รู้ลองต้องทองอ่าลองลองลองทานไม่ลองไม่รู้ก็ต้องลองลองทานแล้วก็ลองกินแล้วจะได้รู้สึกว่ามีอาการอะไรมีน้องคนหนึ่งเขาซื้อนะเขาพี่เก๋ก็เลยถามว่า กินรู้สึกเป็นไงบ้างเขาเหมือนที่พี่เก๋พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาน้องก็เลยตอบ ตอบคำตามที่เหมือนคล้ายๆกันที่พี่เก๋บอกมันเนี่ยเรื่องกาแฟ เรื่องอาการอะไรเขาก็บอกบอกพี่เก๋ก็เลยโอ้ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยแสดงว่าคนนี้ ที่มาซื้อกับพี่เก๋เนี่ย ไม่ผิดหวัง เขาไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าทุกคนเห็นดูคลิปไม่ว่าเป็นใครหรือชาวต่างชาติหรือ หรือจะเป็นยุโรปหรือเอเชียหรือคนไทยด้วยกันนะช่วยอุดหนุนพี่เก๋ด้วยพี่เก๋เป็นคนพิการนะคะก็ขาเดินไม่ได้นะแล้วก็ช่วยอุดหนุนให้พี่เก๋ด้วยนะสนับสนุนพี่เก๋ด้วย ว่าพี่เก๋เองอยากจะอยากจะได้มีอาชีพหัวใจพี่เก๋น่ะนะคะมีหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก แล้วก็มีพลังสู้เห็นไหมแต่ร่างกายพิการจะเดินไม่ได้ค่ะเนี่ยเป็นบโอนะคะเดินไม่ได้ แต่หัวใจยังยังเต้นอยู่หัวใจยังตึกตักตึกตักแต่เราสู้สู้ที่ได้ สู้อุปสรรคสู้ สู้อุปสรรคที่เดินทางไปว่าทางรถไฟหรือเดินทางที่ไหนก็ได้ พี่เก๋ชอบประจนภัยชอบเดินทางแล้วก็ไปหาคนนะแล้วก็ไปหาสินค้าให้เขาดูแล้วก็ให้เขาก็สนใจ คนที่คนที่มีเงินรายได้น้อยพี่เก๋เข้าใจพี่เก๋รู้พี่เก๋ก็ไม่ได้ ไม่ได้บังคับอะไรกับเขา เดี๋ยววันใดหนึ่งเขาเข้าใจพี่เก๋ เขาจะซื้อกับพี่เก๋เขาจะลองดูถ้าลองจริง แสดงว่าเขาจะไม่ผิดหวัง คนที่ซื้อกับพี่เก๋น่ะ เขาก็ยังพูดกับพี่เก๋เลยตรงนั้นนั้นน่ะตรงนั้นนั้นที่พี่เก๋พูดน่ะขณะพี่เก๋ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็พูดอธิบายให้พี่เก๋ฟังว่าอาการอะไรแล้วก็ก็กินแล้วลองแล้ว พี่เก๋ขอบคุณคนที่คนที่อุดหนุนพี่เก๋นะคะ อ่าแต่คนที่ดูพี่เก๋เป็นคนพิการอยากเห็นพี่เก๋ตัวจริงหรืออะไร คันบริษัทเขารู้ทราบนะบริษัทน่ะเขาอยากสนใจไปที่ในการลูกกาอยู่แถวปทุมนะคะ ถ้าอยากรู้เออขอคุยกับคุณเก๋หน่อยที่อยากเห็นตอนดูคลิปแล้วอยากจะคุยกับเก๋ถ้าบริษัทบอกได้อินดีเขาก็รู้เขารู้เบอร์โทรพี่เก๋ บัญชีพี่เก๋ไม่อยากรับโทรศัพท์พูดตรงๆนะขอโทษด้วยนะคะ ถ้าบริษัทคนที่คนที่รู้จักพี่เก๋ หรือน้องคนนะคนที่รู้จักไปบ้านพี่เก๋เดี๋ยวเขาต้องพามาเขาอยากคุยกับพี่เก๋ส่วนตัวเรื่องสินค้าเรื่อง อุดหนุนซื้อหรืออะไรพี่เก๋ก็ รับได้เสมอแล้วก็พี่เก๋ขอขอบคุณที่คนที่ดูคลิปของพี่เก๋ที่เล่าเรื่อง สินค้าทั้งหมดในนี้ ถ้าอยากจะสนใจซื้อกับพี่เก๋พี่เก๋ เอาเนี่ยมาให้แน่นอนนะคะ ขอขอบคุณอย่างสูงมากเลยที่เมตตาพี่เก๋ที่ที่ดูคลิปแล้วแล้วก็ ถ้าอยากจะ คุยกับพี่เก๋ตัวจากตัวตัวจริงหรืออะไรพี่เก๋เชื่อว่า ของฝารู้ทราบแล้วอันนั้นก็เห็นรู้ทราบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนเรา มีพิสูจน์บางอย่างก็แน่นอนนะคะ ขอขอบคุณที่ทุกท่านที่ดูติดตามพี่เก๋นะคะ นี่คือพี่มือแขนที่ปรโอที่เนี่ยแขนไม่มีแรงนะแต่เขาจำจับได้นะคะทำอะไรได้เนี่ยมาขยับได้นะคะ แต่ข้างนี้มือดีนะคะ <laughs> โอ้ใส่แหวนค่ะใส่แหวนนะคะใส่แหวนก็พี่เก๋ใส่น้องเอ่อน้องพี่พี่คนหนึ่งอ่ะเขาทำให้เนี่ยแหวนนะคะเขาก็ทำให้เขาเก่งอ่ะ นะคะอ่าที่คนดูติดตามพี่เก๋ก็ ช่วยอุดหนุนสนับสนุนพี่เก๋ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย